ไปที่แอป CapCut นะคะ เลือกการแก้ไขนะคะ จากนั้นไปที่โปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกรูปภาพที่เราจะเอามาลงนะคะ เดี๋ยวแอดจะเลือกสี่รูปภาพนะคะ จากนั้นเราไปเลือกอัตราส่วนนะคะ ถ้าลง TikTok เราจะเลือก เก้าต่อสิบหก นะคะ แล้วก็เลือก Canvas เลือกเบลอนะคะ เบลอภาพพื้นหลังปรับใช้ทั้งหมดนะคะ จากนั้นจะมีข้อต่อใช่ไหมคะ เราก็มาเลือกนะคะว่าจากภาพหนึ่งไปภาพสองนี่เราจะใช้ การเคลื่อนไหวแบบไหนนะคะ ส่วนแอดจะใช้การสไลด์นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามความชอบเลยนะคะ จะเลือกใช้ครั้งเดียวแล้วปรับใช้กับภาพทั้งหมดก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้เกิดความหลากหลายก็เลือกหลายๆแบบนะคะ เพื่อจะให้เกิดความสนใจนะคะ เลือกไปจนครบ คำต่อท้ายให้ลบออกนะคะ เพราะจะเป็นโลโก้ของ CapCut นะคะ อ่ะ เราก็มาดูผลงาน อ๋อ เราจะเลือกให้ภาพ อ่า มีความสนใจมากขึ้นนะคะ ก็ไปที่สไลด์นะคะ แล้วก็เลือกที่เป็นกระแสนะคะ ถ้าไม่ต้องการให้เกิดความหลากหลายก็ไม่ต้องเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ก็ใช้แค่นั้นแล้วก็สามารถส่งตรงไปที่ TikTok ได้เลย แต่ว่าแอดอยากให้มันเกิดความสวยงามแล้วก็ดึงดูดลูกค้านะคะ เราก็จะเลือกทุกภาพเลยนะคะ สังเกตนะคะว่าแอดจะไม่เลือกให้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแต่ละภาพจะให้มันดูสะดุดตานะคะ จากนั้นเราก็มาเพิ่มเสียงนะคะ เป็นเสียงเพลงที่เราชอบนะคะ พอได้เพลงที่เราชอบแล้วเราก็กดเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็เล่นฟัง ถ้าเพลงไหนที่มัน เอ่อ เลยคลิปของเรานะคะ เราก็สามารถตัดทิ้งได้เลย จากนั้นส่งตรงไปที่ TikTok นะคะ แต่ก่อนที่จะส่งไปที่ TikTok เราจะสร้างเทมเพลตก่อนนะคะ เทมเพลตนี้จะมีเฉพาะ Creator CapCut นะคะ คนที่สมัครใช้งาน CapCut นะคะ ก็จะสามารถสร้างเทมเพลตได้เพื่อคนอื่น จะได้มาโหลดใช้คลิปที่เราตัดตัดต่อไว้แล้วนะคะ สินค้าชิ้นนี้เป็นคอนเฟลกนะคะ เดี๋ยวแอดจะไปคัดลอกนะคะ แอดจะมาคัดลอกที่ ไลน์ เพราะว่าแอดขี้เกียจพิมพ์นะคะ ก็จะมาที่ข้อความสแกนข้อความตรงนี้ แล้วเราก็เลือกข้อความที่เราจะเอาไปโพสต์ใน TikTok นะคะ ส่วนส่วนเทมเพลตตรงนี้เราใส่แค่หัวข้อว่า Conflict ก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ แฮชแท็ก แฮช แฮชแท็ก ที่เป็นชื่อเดียวกันค่ะ จากนั้นตรงหน้าปกนะคะ มันมันไม่ค่อยสวยงามนะคะ เราก็มาเลือกหน้าปกใหม่ให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ เพื่อลูกค้าจะได้เห็นภาพชัดเจนนะคะ แล้วก็กดเพิ่มข้อความเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า conflict ส่วนใครจะใส่เอฟเฟกต์หรือก็แบบอื่นก็ตามใจชอบได้เลยนะคะ พอได้แล้วเราก็กดบันทึกนะคะ จากนั้นกดโพสต์ได้เลยค่ะ ข้อความก็จะส่งตรงไปที่ TikTok อัตโนมัตินะคะ พอมาหน้านี้แล้วนะคะ ก็กดเพิ่มเสียงนะคะ เพื่อเราจะเพิ่มเสียงเพลงให้เพราะนะคะ เสียงต้นฉบับเราไม่เอาเราลบออกนะคะ แล้วก็เลือกเพลงที่ชอบได้เลยค่ะพอได้เพลงที่ชอบก็กดถัดไปนะคะ จากนั้นข้อมูลเรากดเพิ่มลิงก์ค่ะ กดสินค้านะคะ แล้วก็ไปเลือกสินค้าที่เราดึงมาไว้ในตะกร้าแล้วนะคะ กดเพิ่มค่ะ ข้อความตรงนี้เราก็ลบออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนใหม่เป็น กดสั่งที่นี่หรือกดสั่งซื้อตรงนี้ เราก็พิมพ์ใหม่ กดเพิ่มค่ะ จากนั้นข้อความที่เราคัดลอกไว้แล้วเราก็เอามาวางตรงนี้ แล้วก็ใส่แฮชแท็กได้เลยนะคะ เลือกแฮชแท็กที่เกี่ยวกับตัวสินค้านะคะ กดเลือกหน้าปกนะคะ เพื่อเราจะเปลี่ยนหน้าปกให้ชัดเจนขึ้นนะคะ อ่าพอได้หน้าปกแล้วนะคะ เราก็จะมาพิมพ์นะคะ ข้อความ ให้ลูกค้ามองเห็นมากขึ้นนะคะ ก็จัดตำแหน่งให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะคะ แล้วก็ กดโพสต์ได้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ